ผมดู Kami wa Game ni Ueteiru เกมอัจฉริยะคนปะทะเทพตอนที่ 4 นะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมเห็นวลีเกมเมอร์อยู่ในหลายจุดเหมือนกันนะด้วยความที่เป็นคนเล่นเกมด้วย ก็พอที่จะ relate กับอนิเมะเรื่องนี้ได้อยู่ครับ คำแรกครับ โยนเกมครับคำนี้เนี่ยเราใช้เรียกพฤติกรรมผิดปกติของคนในทีมนะครับ ที่เมื่อเกมนำแล้วเนี่ยใครสักคนหนึ่งเริ่มได้ใจ แล้วรู้สึกว่ามันจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้โมเมนตัมของเกมเนี่ยกลับไปหาทีมตรงข้าม หรืออาจจะเรียกได้ว่า act โชว์โง่ อยากจะ outplay แต่เอ้า งง อย่างที่โพริจังเนี่ยจู่ๆก็หาเรื่องไปสะกิดต่อมโกรธของโอโรโบรอสเข้านะครับ ก่อนที่จะโทษตัวเองอะโทษเพื่อนร่วมทีมดูหรือยัง จากที่เราเห็นว่าทีมของโพริจังเนี่ยเห็นว่านางชอบไปโยนเกมนะครับทำให้ทั้งทีมแพ้ในครั้งก่อน เธอก็เลยถูกเขม่งเป็นพิเศษ แต่อันนี้เนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกของคนในทีมนะครับว่ามันเป็นจิตวิทยาการเอาตัวรอดที่ดีนะครับที่เกมเมอร์ทุกคนเนี่ยควรปฏิบัติตาม เพราะว่าเมื่อคุณเล่นเกมแพ้แล้วโทษตัวเองเนี่ยคุณจะจิตตกครับ แล้วตั้งคำถามกับฝีมือตัวเอง จนหมดความมั่นใจเล่นไม่ออก แล้วเกลียดการเล่นเกมไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเกมเมอร์นะครับ ก็เอาวลีตรงนี้ไปปรับใช้ในการเล่นเกมได้นะครับ ตัวแบกคำนี้เนี่ยขอยกให้กับพระเอกของเรานะครับเฟย์นั่นเองเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยทำให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ตั้งแต่ไขปริศนาหาความลับของเงื่อนไขแต่ละอย่างแต่ละอย่างในการพิชิตเกม แถมยังเป็นคนวางแผนในการเอาชนะโอโรโบรอสด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกัปตันทีมอย่างแท้จริง มันก็แน่นอนครับ เขาเป็นพระเอกเทพนี่เนาะ และคำสุดท้ายครับ ภาระคำนี้เนี่ยขอยกให้กับตี้ตัวประกอบทั้งตี้นี้ไปเลยแม่ก็ทั้งตอนไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ นอกจากมาขยี้ปมของโพรจัง เล่นก็ไม่ได้เรื่องแถมยังไม่อีสปอร์ตบั่นทอนรบกวนสมาธิทวงทีมอีก แต่ดันได้อานิสงส์เกาะชายผ้าเหลืองของตัวแบกชนะเกมนี้ไปด้วยซะงั้น นี่แหละครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ภาระจริงๆ ประมาณนี้ครับ แล้วคุณเห็นวลีเกมเมอร์อื่นๆ จากเรื่องนี้อีกไหมครับ ก็มาบ่นมาบอกผมได้นะครับ คุณอาจจะละเอียดกว่าผม ผมชอบเรื่องนี้อยู่จุดหนึ่งนะ คือเวลาที่มันเล่นเกมกันเนี่ย มันไม่ได้บอกเงื่อนไขรายละเอียดทุกอย่างหมด พระเอกจะต้องตามหาไขปริศนาตรงนี้เอาเอง ซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่ดูแล้วมันสนุก ก็ขณะดูเนี่ยรู้สึกว่าเหมือน brain cell ของผมมันได้ทำงานอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้คือมันเล่นในความเป็นเทพสัตว์โบราณของเรื่องเล่าตำนานปรัมปราในโลกมนุษย์เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ create ดีสำหรับคนที่เป็นเนิร์ดในเรื่องนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ